โอ้ข้างหลังครบเซตข้างหน้าว่างเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเดินบังเอ้าได้แล้วเอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนท่านเข้าสู่เกม Minecraft Cursed Walking EP ที่ 9 กันแล้วนะครับผมโอ้ย EP ของซีรีส์นี้ดำเนินมาถึง EP ที่ 9 แล้วแล้วก็ EP RPG นะครับอย่าลืมไปติดตามนะครับถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมไปรับชมเป็นการเล่นของผมกับแขกรับเชิญก็คือคุณออยนั่นเองออยนี้เป็น Subscriber ของช่องเราก็เอจะประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับในซีรีส์นี้ด้วยก็คือในซีรีส์ RPG นะครับใครที่ดู EP แรกแล้วนะครับกดไลค์นะฮะกด Subscribe แชร์ไปให้เพื่อนๆดูแล้วคอมเมนต์มาครับผมต้องการสมาชิกอีก 2-3 คนนะครับในการที่จะเล่นด้วยนะแต่ผมไม่รู้นะว่าเล่นได้ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าผมอยากจะหาสมาชิกเพิ่มในการเล่นซีรีส์นั้นนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยแล้วก็คอมเมนต์มาว่าอยากจะเล่นด้วยแล้วก็ซีรีส์นี้ด้วย Subscribe ซีรีส์นี้ด้วยโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันโอเคครับก็ก่อนอื่นจะต้องมานั่งแจ้งให้ท่านผู้ชมทุกท่านทราบก่อนนะครับว่าซีรีส์นี้ยังไม่ได้หยุดทำนะครับเรายังทำอยู่ปกตินะท่านผู้ชมครับผมใจหายมากเลยตอนที่ทำซีรีส์ RPG ส่งเข้าไปแล้วก็ลงเสร็จปั๊บแล้วมีน้องพิมพ์มาว่า แล้ว Minecraft ซอมบี้ผมอะ <laughs> คือซอมบี้ยังไม่ได้เลิกทำนะครับผมยังทำอยู่นะตามทางไปเลย bro ไงลุงรู้สึกไงครับตอนนี้ผมกำลังหลอกลุงไปทับนา ลุงไม่สนใจลุงบอกกูชิวกูชิวไอ้หนุ่ม ลุงมานี่ยังไม่มืดลุงยังไม่มืดสัตว์ใกล้มืดแล้ว ผมจะรีบพาเขาผมจะรีบพาลุงสมอน เราจะเอาลุงสมอนไปเข้านาคนแรกครับมันค่อนข้างที่จะไกลครับแต่ว่ามันใกล้กับที่ฟาร์มมอนเราพอดีครับมันจะได้ เกื้อหนุนกันนะครับในเรื่องของแบบการ generate render อะไรเงี้ยแต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ลุงไม่ จะไปเป็นบาทหลวงลุงไปนั่งโดบยานึกว่าหมดเลยเนี่ยไม่หมดเว้ยพลาดมันร้ายลุงมันร้ายมีอุปกรณ์ enchant ดีๆอย่างนี้ก็ ต้องขอบคุณนะคุณสปอนเซอร์ จากที่ฟาร์มไกลไปปะวะ ก็เอ้ยอย่าพึ่งนั่นไม่ใช่นาลุง เฮียแล้วลุงอย่าพึ่งไปไหนเฮ้ยไปไหนอะเฮ้ย กลับไปทำไรทำนานก่อนเฮ้ยเอาเฮ้ย โอ้ยไปไหนอะกลับไปทำไรทำนาก่อน ไม่รัก เมื่อกี้มึงแอบจุ๊บกูมันเสียเวลาไปเนี่ยโอ้ยล่องไปได้ถึงขนาดนั้นแล้วมึงยังจะเดินกลับไปอีกมึงจะเดินกลับไปทำไมมันไม่มีอะไรให้มึงตรงนั้นน่ะมึงจะทำอะไร กูทำทั้งหมดเพื่ออะไรวะเพื่ออะไรวะฮะ ถ้ามึงจะไม่มาอย่างเงี้ยเพื่ออะไรกูทำเพื่ออะไรไม่เข้าใจจริงๆโอ้ยไม่น่าไปวางไกลเลย พลาดนี่ครับบ้านที่เราดอยมา นี่ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆที่เราเก็บเอาไว้ครับเดี๋ยวเก็บป้ายชื่อไว้ก่อนอันนี้ผมเตรียมอุปกรณ์มาเล็กน้อยครับก็ดินสัก400ก้อนอะไรเงี้ยไม่เยอะเท่าไหร่ ชีวิตของชาวบ้านโง่ๆคนหนึ่งแล้วเมื่อไหร่กูจะนอนได้คือบางทีอ่ะคือกูบอกตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วว่าแบบ part หนึ่งแล้วว่าแบบกูนอนได้กูนอนได้แล้วกูเป็นคนนอนหัวค่ำอย่างเช่นเล่นเกมตอนนี้ก็ 5 ทุ่มครึ่งแล้ว โชบ โช โฉบเฉียวโฉบเฉียวกูโฉบกูโฉบมึงมาทำงานเลย อาชีพมันไม่สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหตอบใส่กูด้วยเหี้ยเอ้ยมันกำลังสนใจงานใหม่สวยสวยสวยระหว่างนี้ผมจะทำการต่อบล็อกยาวๆเฮ้ยรับงานแล้วไอคนไร้ประโยชน์นี่รับงานแล้วครับรู้สึกชื่นใจ เฮ้ยเดินเข้าไปแล้ว เดินเข้าไปแล้ว โอ้ ฉลาดมากไอ้เหี้ย ลงไปดิ เดี๋ยวกูพวนให้ใหม่กูพวนให้ใหม่มึงเดินลงไป กู พวนให้ใหม่ สวยเว้ยลุงสมรลุงสมรสอนเสีย ลุงสมรตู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  เฮ้ยลุงเขาขุดแล้วว้าวว้าวว้าวโอเคต่อไปเราจะไปพาป้าเสมียนป้าเสมียนป้าเสมียนนะผมจะตามหาป้าเสมียนกัน ไอ้ตรงนี้มีไอ้นี่ด้วย เฮ้ยเฮ้ยป้าเสมียนป้าเสมียนเขารออยู่ตรงนี้แล้วฟิน กูฟินถ้าอยู่ใกล้ขนาดนี้มันก็ไม่เหนื่อยแล้วครับท่านผู้ชมครับมันไม่เหนื่อยแล้วครับ มันไม่ไกลเกินเอื้อมฮะสวยสวยสวยอย่าโอ้วิธีการหมักปุ๋ยพวกมึงนี่น่ากลัวมากเลยเฮ้ยเอาตีนเข้าไปเหยียบมีแบบสุขอนามัยไหมเนี่ย ข้ามขั้นกำลังฮะกำลัง ผมจะวางตรงนี้ไว้อีกที่หนึ่งเพราะว่าอีกอัน composter อีกอันมันค่อนข้างไกลครับ ไปป้า ดีครับป้า ดีครับ ดีครับ ขออนุญาตนะครับป้าครับ อันสุดท้ายครับป้า เฮียน้อยใจกูเดินไปแอบเดินไปอยู่ศาลาเฉยเอ้ย ป้า ป้าช่วยตั้งตีหน่อยดิ เฮ้ย จนกว่าป้าจะใส่หมวกลูฟี่กูไม่ให้มึงออกอ่ะไม่รู้อะจนกว่ามึงจะ เข้าถึงรถประทำ composter อะกูทุบจกให้มึงเลยมึงนั่งมอง composter ไปเนี่ยของมึงเห็นไหมหน่วยสวาทมาดูแลงานรักษาประชาชน โดยการ จับคนมาทำนา ดีเหมือนกันนะ บางทีผมว่ามันสั้นไป เฮ้ยมึงใครอ่ะอ้าวมึงใครเนี่ย แย่แล้วขออนุญาต ผมจำเป็นนะครับผมต้อง อันนี้กัน โอเคเรียบร้อย เอา อยู่ดีๆก็เดินเข้ามาเองเหมือนพบรักแท้ เอาได้เฉยป้าเสมียนเดินเข้ามาแบบดื้อๆโง่ๆเลยทีนี้บันเทิงกูเลยป้าเสมียน ป้าเสมียนกูได้แล้วลุงสมรกับป้าเสมียนป้าเสมียนอ่ะจบบริบูรณ์เอ้ยเดี๋ยวนะผมว่าเราต้องทำที่กั้นหน่อยเพราะว่าผมคิดว่าผมไม่น่าจะเดินไปไหนมาไหนไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับอย่างเช่นแบบมีตัวอะไรบุกเข้ามามันจะดีต่อตัวลุงและป้าเขาไม่ใช่หรอกกูกลัวแม่งหนีถึงกูจะไม่รู้หรอกว่ากูภูมิใจเหี้ยอะไรแต่กูภูมิใจ <laughs> เดี๋ยวผมไปเอาเคียวกันผมอันนี้ป้าใช้เป็นไหมป้า ไม่เป็นโอเคป้าแม่งพูดแล้วเมื่อกี้เฮ้ยเราจะปลูกไร่ผสมทำไม รู้ไหมว่าแบบปลูกข้าวอย่างเดียวมันโตไวกว่าความรู้ด้านการเกษตรไม่มีครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องให้ความรู้เกษตรกร เขาไม่รู้ว่าปลูกอะไรดีอันนี้จริง ผมจะต้องใช้หมูผมจะต้องใช้ชาวบ้าน1คนนี่หว่ามันสามารถรักกันเองได้ไหมชาว farmer ได้ปะได้มั้งอ๋อผมลืมผมรู้แล้วทำไมมันถึงไม่ปั๊มลูกกันโถ่เราพลาดครับเราต้องใช้เตียงเฮ้ยมีคนแอบเข้าไปในห้องรางวัลของเรามึงชัวร์เลยมึงทำนี้ได้ยังไงอ่ะไม่มีชื่อก็เหอะแต่ว่าไม่เป็นไร1 2 3 4โอ้ตั้งแต่อยู่มากูไม่เคย มานั่งใช้บล็อกเหล็กเยอะขนาดนี้ไอ้ตรงนี้ก็เสียดายครับผมอุตส่าห์ทำไว้ให้2สามีภรรยาคู่หนึ่ง แต่ว่าเขาติดเชื้อครับผัวเขาหนีเข้าป่าส่วนเมียเขาติดเชื้ออยู่ที่นี่ ครับผมเลยต้องเป็นคนรับหน้าที่ โบจ็อบเอ้ยอย่าไปเดินตกน้ำโง่นะไอ้เหี้ยกันยังไม่ได้ทำกันไกล เฮ้ยกันไกลไม่ได้อยู่นี่หรอไงฟ้ากิวการ แกะสลัก ฟักทอง เหมือนเดินแบบไม่รู้สี่รู้แปดเอางี้มึงฟังนะมึงมีหน้าที่ที่จะปกป้องคุณลุงเอ้ยฟังก่อนเอ้ยฟังดิฟังหน่อยกูเจ้านายมึงนะเว้ยฟังแม่งไม่ฟังเรื่องของมึงเพราะเรามีแกะอยู่2ตัวตอนนี้คือมีโอกาสเราต้องทำทุกวิถีทางที่จะทำให้หมู่บ้านนี้กลับมาอุดมสมบูรณ์ ชดใช้ความผิดเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมตามสนอง กรรมมีอยู่จริงท่านผู้ชมครับกูทำไม่ดีกูเลยต้องมานั่งทำหมู่บ้านใหม่ให้พวกแม่งนี่มันซีรีส์ซอมบี้หรือซีรีส์ร่วมกตัญญูวะเนี่ย ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะเหงามากเลยครับเนี่ยผมตามหาแกะแบบตัวนั้นไงเจอแล้ว อีกตัวอยู่ไหนวะหายตัวเลยมันเป็นแกะตัวสีดำ อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในข้าวสิหนูมานี่ ยังมีข้าวให้พวกมึงกินอยู่ตั้งเยอะแยะหมดศรัทธาซะแล้วและอย่างนี้จะเป็นแกะที่ดีได้ยังไงล่ะ ไอ้เหี้ยมันจะ สวยมาก เดี๋ยวกูไปเอามาให้แป๊บนึงมันไม่ได้ทำให้พวกมึงมีความสุขหรือมากหรอกเป็นการผสมพันธุ์ที่เชยชามากโอ้ The Parrot and the Bat เอาแล้วให้ตัวแดกใหม่ครับท่านผู้ชมดูครับไม่เกิน5วิ5 4 3 2 1 เดี๋ยวนี้แม่งรู้งานแม่งไม่แดก ไม่เหลือไอ้เหี้ย แดกแล้วส่วนมึงเนี่ยทะ แม่งเป็นยามเฝ้าบ้านกูจริงๆเลยว่ะภูมิใจในตัวมึงสุดๆยืนแอคอาร์สบักด็อกอยู่ตรงนี้ทำไมวะไม่เข้าใจจริงๆเลยเว้ย ฉันว่าเราไปกันไม่ได้นะเธอ แต่ฉันรักเธอนะมันเป็นแฟนฉันไหมเราจะมองตากันและมีลูกกันเหมือนประกาศขอแค่เธอจุ๊บๆมา ฉันไม่พร้อม อ๋อมันไม่มีเตียงไอ้เชี่ยมันไม่มีเตียงผมลืมโอ้กูนั่งพากตั้งนานไอ้เชี่ยกูลืมว่ามันไม่มีเตียงมึงโตไวนะเนี่ยอย่าไปยุ่งกับไรนาของลุงกับป้าเขาเดี๋ยวไม่มีข้าวนะคะกูไม่อยากทำอย่างนี้กับแมวนะอุ้ยเหี้ยขนลุก อุ้ยขึ้นก่อนท่านผู้ชมหลับตานะผมจะไม่เอา ช็อตนี้เข้าไปในช่อง ว่าค่อนข้างยาก เลี้ยงแม่งเลยดีกว่าง่ายดิเฮ้ยขึ้นเตียงอีกแล้วน้องน่ารักมานอนรออยู่บนเตียงเลยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะตกลงรักกันมันกำลังตกลงกันมันกำลังจะคุยกันว่าจะชอบไหม กูนั่งมึงดูได้ทั้งวันอะ เฮ้ยกูเข้าใจแล้วทำไมไม่เอากันสักทีเพราะมึงก็เฮ้อเฮ้อเฮ้เฮ้เฮ้อเฮ้เฮ้เฮ้อยู่เงี้ยไอ้เหี้ยเราต้องเพิ่มปัจจัยอาจจะต้องเพิ่มปัจจัย เฮ้ย เหี้ย มันเพิ่มปัจจัยคนเรามันต้องเพิ่มปัจจัยมันต้องมีกันบ้างโอ้โหรักจัดรักจัด ผมลืมไปว่าผมไปจำสับสนระหว่างฟาร์มขนมปังกับ การที่จะปั๊มลูก NPC เชิญเข้าไปได้เลยครับท่าน เฮ้ยมันแอบสวยนะจริงๆอ่ะมันไม่ทุเรศนะเนี่ย อ๋อเอาใหม่ผิดอันนี้ ผมต้องไปวางนี้แทนโอ้ยมันสวยเฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงรอมันเดินออกมาจากท้องแม่ ไอตัวน้อย ไอตัวน้อยเกิดแล้วไอตัวน้อย <laughs> สำเร็จแล้วท่านผู้ชมสำเร็จแล้วฟินว่ะฟิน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 เดี๋ยวเราต้องไปดูตอนกลางคืนนะว่าเขาจะใช้เตียงไหนเหมือนชีวิตกำลังขาดอะไรบางอย่างไอ้หนูห้องนอนนอนได้นะลูกไปนอนไหม แต่เดี๋ยวลุงพาไปนอนไป ผมจะบอกท่านผู้ชมว่าตอนนี้คือคุณลุงสมรกับป้าเสมียนไม่อยู่กับเราแล้วนะครับผมก็เลย โอ้ยเหี้ยกระตูโอเคครับผมก็จะบอกท่านผู้ชมว่าตอนนี้คุณลุงสมรกับป้าเสมียนไม่อยู่กับเราแล้วนะครับเพราะว่ามันกลายเป็นซอมบี้อ่ะไอ้เหี้ยกูเศร้าอ่ะแม่งกลายเป็นซอมบี้ไปท่านผู้ชมครับผมก็เลยไปตามหาสมาชิกใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วแล้วก็ตั้งชื่อให้เขาด้วยว่า ก็คือไอ้ บุญช่วยนะครับกับนางใบบัว <laughs> ชื่อโคตรโบราณไหนนะครับแล้วก็จะมีลูก2คนนะครับโตแล้วและอันนี้จริงเขามีลูก3คนนะครับแต่ว่าอีกคนนึงผมกระจายให้เขาไปอยู่อีกไร่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือไร่นี้ท่านผู้ชมครับนี่ครับผมกระจายให้เขามาอยู่ไร่นี้อีกคนนึงนะฮะอันนี้ก็ทำงานคนเดียวไปก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้คือผมมีภารกิจใหม่ครับก็คือเราต้องไปตามหา name tag นะครับไปตามหา name tag เพื่อเพิ่มชื่อให้กับเหล่า villager นะก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะกลับไปบ้านของเราก่อนคือกูไม่ได้ทำรั้วตรงนี้เป็นไรไหมกูถามแค่นี้ก่อน ไม่น่าเป็นไรหรอกดูแลตัวเองได้นะเดี๋ยวเราจะไปทำกระสุนเพิ่มนะครับตอนนี้เพราะว่าเราจะต้องเตรียมปืนแล้วท่านผู้ชมครับผมจะต้องบอกท่านผู้ชมว่าซอมบี้นะปัจจุบันนี้นะวันนี้วันที่184วันที่184ครับเป็นวันที่ซอมบี้โหดมากครับมันตีโล่ผมแค่20 ครั้งอะ กูแตกเหี้ยโคตรโหดน่ากลัวสัตว์ dungeon นะครับอยู่ใกล้ๆบ้านของเราแต่ว่าผมไม่ได้บอกไม่เคยบอกท่านผู้ชมฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างผมแวบไปเอา name tag เลยมันมีอยู่อันหนึ่งครับโชคดีมากเลย มีข้างบนก็ไม่บอกกูละเดี๋ยวเราทำ pickaxe อีกอันหนึ่งฮะเหล็กเราเยอะครับไม่ต้องห่วงผมจะเอา fortune 3 efficiency 3ว่ามันต้องมี fortune ติดมามั่งหรอวะล้วนๆรอบนี้เอาดาบมั่งดาบมั่งดาบมั่ง looting looting มันต้องมา sweeping edge ไอ้จริงนะผมว่าบางทีอ่ะเรามีเลเวลเยอะอย่างเงี้ยครับผมว่าเราไม่น่าใช้ให้มันเสียของเป็นหนังสือน่าจะดีกว่ามีประโยชน์กว่าเยอะ double jump ล้วนๆอันที่2 power โอเคสำหรับธนูสวย โอ้ มึงเอางี้เลยอ่ะ ล้วนๆงี้ให้กูเลยโอ้ดีจริงๆ เชี่ย ไม่มีวัวผสมตอนนี้เรามีกระสุนปืนเหลือเฟือแล้วครับ ผมจะมาเน้นใช้เป็นปืนแล้วตอนนี้ นะครับเราจะไม่มานั่งใช้แบบพวก ดาบกระโดกกระดาแล้วเพราะว่าไม่ทันแดก ตายเอาตายเอาเลยเฮียกูจะบ้าตายไม่ต้องหวังครับว่าเราจะมีชีวิตรอด เราแค่ไปตามหา ของใน dungeon อย่างเดียวครับ <laughs> ยิ่งไม่เลี้ยงจริงนะเว้ย มึงจะโผล่มาให้กูเห็นนะไม่งั้นกูสอยห่ำขาดแน่ยิ่งเน่าๆอยู่โอเคตรงนี้ครับจะเป็น dungeon ของเรานี่มันจะใช้คำว่า dungeon ก็ไม่ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นสถานที่ของ map นี้ครับมันคือมันมีให้เราลงไปท่านผู้ชมซึ่งผมจะบอกว่าด้านใต้ของเราเนี่ยคือมันไม่พ้น Warden จริงๆครับ มันมี Warden ทั่วไปหมดเลยกูไม่รู้ว่าแถวนี้น่าจะเป็น Warden ตั้งแต่ต้นกำเนิดนะครับมันก็เลยไอ้นี่หน่อยมันก็น่าจะแบบว่าอยู่กันทางครอบครัวอะไรเงี้ยโอเคแล้วกันถึงด้านล่างครับผมอุดทางไว้ครับเพราะว่าข้างในซอมบี้ค่อนข้างเยอะโชคดีไป Harvest Moon กูนึกว่า Blood Moon ซะแล้วเพราะว่าถ้า Blood Moon ปั๊บกูแตกค่อยๆนะครับเยี่ยมืดว่ะคือข้างบนนี้อาจจะมีซอมบี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องระวังได้ยินเสียงปั๊บกูวิ่งเลยลาวา ถือปืนรอแล้วกันกูเจ็บนิ้วก้อยมากเลยอ่ะ กูเกลียดการกดย่อแบบนี้มากโอเคทอดเพิ่มเรามีเกลือมีราง melon seed ลายพิษโอเคที่เหลือยังไม่ใช้ครับ เราเก็บไว้ก่อนโอ้โหมีกล่องอยู่ข้างหน้า มึงเอาแบบนี้เลยโอ้กระเป๋าเพิ่มครับดีเลย เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนตรงนี้ผมกำลังเข้าใกล้ความตายนะครับเพราะค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรมีทางไปข้างบนนะครับ เหี้ยทางเหมือนมีคนขุดไว้เลย ติดเชื้อ เฮ้ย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 แย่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 กลับด่วนเลย เอาอีกแล้วติดเชื้ออีกแล้วท่านผู้ชมโอ้ยังไม่ทันทำอะไรเลยวะเฮ้ยหิวกว่าเดิมด้วยเอาแย่เราต้องรีบไปทำยาโอ้ยเชี่ยต้องรีบขึ้นยังไม่ตามยังไม่ตาม <laughs> กูนึกว่าตามมา เอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ฮาเวดมูน แย่ว่ะตามมาไม่ทันมันตามมาไม่ทัน เฮ้ยหมดละหมดละกูเนี่ยหมดแรงละ เฮ้ยผมมันกระตุกแปลกๆว่ะเฮ้ยกระตุกจริงนะผู้ชมครับ หน่วงมาก โอเคแม่งโดนจนได้กูโดนมันเล่นจนได้คือตอนนี้เราไม่เหลือแล้วเว้ย frog weed อ่ะมันเหลือแค่อันเดียวแล้วอ่ะกูจะมีชีวิตรอดไปได้ยังไงเนี่ยเฮีย ทำไงดีวะท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเหลือ frog weed อยู่แค่2ต้นนะครับต้นนี้ไม่นับแต่ถ้าให้พูดถึงก็คือถ้าให้พูดก็คือเราเหลือการรักษาแค่รอบเดียวท่านผู้ชมและหลังจากนั้นเรา และหลังจากนั้นคือ frame rate ตกและหลังจากนั้นก็คือเราไม่มีรักษาแล้วกูควรทำยังไงดีอันจริงๆเราน่าจะต้องใช้วิธีอุดบล็อกซะแล้วสินะฮะผมคิดว่าวิธีนี้น่าจะดีนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเตรียมบล็อกไปขอก่อนเลย เอ้ยมึงโดนตีแล้วอย่ากระโดดได้ไหมวะ สวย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 แล้วเก็บของไปแบบที่กระเป๋าฟรีมาหนึ่งอันโอเคเดี๋ยวผมใส่ทุกอย่าง ที่เป็นขยะของเราไว้ในนี้กันไม่รู้ว่ามีป่ะมีไม่มีไม่รู้ที่รู้มีหมด ผมจะค่อยๆไปเหมือนเดิม ค่อยๆไปนะคือมันไม่แปลกหรอกที่ด้านบนมันจะมีคือเราจะอุดมันก็ยังไงอยู่นะมันค่อนข้างที่จะ ไอ้นี่มากเลยเดี๋ยวกัน แต่ กูว่ายังไงก็ต้องอุดว่ะเอ้ยอุดไปก็เท่านั้นอะช่างแม่งใช้ชีวิตที่เหมือนทหารนะกูเจอช่องทางปิดละเดี๋ยวกัน โอเคกูเคลียร์ตรงเนี้ย กูเคลียร์กูเคลียร์ไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้โอเคสวยไปกูโล่งใจเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปก่อนท่านผู้ชมมีฟาร์ม monster ตรงนี้นะดีกูว่าทุบก่อนเลยไม่เอาตอนนี้ไม่มีใครส่งสัญญาณให้มึงแล้วไอ้ควายป่ะ เอาจริงๆว่างๆผมก็อยากมานั่งดูไอ้ Warden สู้กับซอมบี้นะมีกล่องอยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมเห็นไหม อะ เฮีย มีห้องครัวตรงนี้เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงแปลกใหม่ปักท็อตก่อนเลยแต่ความสว่างไสวของตรงเนี้ยอยู่ตรงกลางเงี้ยแม่งของดีชัวร์ สุดทางนั้นมี ไม่มีอะไรนอกจาก hot pot อ๋อ name tag สวยไปเดี๋ยวเราไปทางนั้นก่อนมีราง TNT ด้วยแต่เย็นๆด้วยครับกูควรเล่นด้านบนหรือด้านล่างก่อนดีคิดถูกที่มาด้านล่างก่อนเอ้ยข้างล่างไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเราปีนขึ้นด้านบนถือปืนรอเลยฮะเดี๋ยวตัวเฮียอะไรกูกาดอย่างเดียวมี suppressor กูไม่กลัวมึงรู้จักเทพมหาอุดปะกูเนี่ยแหละมหาอุด มหาเพชรกูมหาเพชรมีเหล็กให้ด้วยหวานเจี๊ยบ โอ้โห นี่มันวายอะไรเนี่ยลบ48เกือบถึงเพชรเลยนี่หว่าโอ้ เอาอีกแล้ว กูว่านะ ใช่โอ้ผู้ชม <laughs> ขุมทรัพย์ ที่บ้านกูมีขุมทรัพย์ท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ความภาคภูมิใจของเราอดเกิดควายไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเรายึดก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมากูคืนประตู คืนไม่ได้กล่องนะเฮ้ยมี anvil ครับอันนี้แหละที่แล มันแลเพราะอันนี้แหละอ้าวกู set point ตรงนี้เฉยผมว่าเราเคลียร์ดีกว่ามันจะได้ไม่ไปเกิดด้านล่างปักตรงนี้มันมีโอกาสเกิดแน่นอนตรงนี้เคลียร์ฮะไอ้จริงตรงนี้อุดก็ดีนะ lag เล็กน้อยอ้ยาเพิ่งเห็นเฮ้ยเดี๋ยวไม่ frame rate ตกอะของผม ที่รู้คือน่าจะเป็นเพราะเจอเพชรเยอะเกินไปเช่นงั้นแสดงว่าจริงนะท่านผู้ชม จะอย่านะมึงอย่านะเมื่อกี้มันคือตรงไหนนะเพชรเราอะไม่ใช่ตรงนี้ดิตรงไหนวะเพชรเราจะจำไว้ก่อนว่ามันคือชั้น2นะครับช่วยกันจำนะว่ามันคือชั้น2ทางนู้นปะ นะทางนู้นมึงทำมาหลอกกูเหรอแล้วเลี้ยวขวาไปเราจะเจอเพชรครับส่วนซ้ายไม่เจออะไรโอเคตรงนี้น่าจะเคลียร์แล้วเดี๋ยวผมไปตรงนี้ก่อนนะครับเรามีตรงนี้ด้วยตรงนั้นเคลียร์แล้วเป็นห้องเอาเหล็กไปด้วยกำลังต้องการโอเคงั้นแสดงว่าถ้าเราเจอก้อนหินที่มันเยอะๆอย่างเงี้ยแสดงว่ามันก็ต้องเป็นไอ้นี่แน่ๆเลยเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไทเทเนียมอ๋อฝั่งนี้คือที่เดิมนะฮะเอ้ย ว่า มีไหม ท่านผู้ชมว่ามีไหมหรือว่ามันเป็นรวมแบบพวกก้อนบล็อกแร่วะคือแบบสุ่มเหรอว่าจะเป็นบล็อกอะไรเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพชรท่านผู้ชมมันไม่ใช่แค่เพชรครับมันมีมากกว่านั้นโอเค นี่ชั้น2อ๋อ <laughs> ทางเดิมนี่หว่าโอเคผมว่าตรงนี้น่าจะเคลียร์แล้วถ้าเรามาตรงนี้แล้วตรงนี้เคลียร์ชั้น2เคลียร์ฮะเดี๋ยวลงไปชั้นล่างอ่ะ เมื่อกี้ผมจำได้ว่าเรามี ก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่ง นะครับ ไอ้ แย่แล้วด่วน โอ้ไอ้เหี้ยกูต้องการเล่นกับเพื่อนด่วนๆเลยไอ้เหี้ยเซิร์ฟเหี้ยเนี่ยแม่งเอ้ยมันน่ากลัวว่ะไม่อยากอยู่คนเดียวเลยเนี่ยมาใกล้กูดิมาใกล้ๆกูดิเอ้ย ไม่น่าโง่ก็แค่เดินมาหากูมันยากตรงไหนวะนั่นแหละมันก็แค่ติดเชื้อกับมันก็ติดเชื้อไฟกับเพื่อนกันนั่นแหละเออพาเพื่อนติดไฟง่ายไหม ไม่ยากเอ้ยเพิ่งเห็นเอ้ยไม่มีกล่องเหรอโอ้เสียดายจัง <laughs> กูขโมยเลย กูกำลังต้องการพอดีใช้สำหรับการเดินทางคุณที่เดินทางกับเราสายการบิน Minecraft Airlines คุณจะไม่เหลี่ยมเพียงลำพังตรงนี้เป็นสปอนฮะเราปักเอาไว้อย่างงี้แล้วปลอดภัยแล้วยังผมว่าเราน่าจะไปได้แล้ว กูตกใจ กูนึกว่าตัวอะไรเฮ้ยอ๋อทางนี้มันทางไปต่อกูว่าอยู่ มาปิดอะไรตรงนี้มีของอยู่กินขนมปังตรงนี้ซอมบี้จะได้ยินไหม Mayday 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 ไม่ไปซะ อย่าเพิ่งร้อง แมวอย่าร้องไอ้เหี้ยมันมาเพื่อนมาไอ้สัตว์เอ้ยเขาเป็นวิลเลจเจอร์นี่หว่าท่านผู้ชม ผมสามารถช่วยเขาได้ไหม อ้าวไอ้เหี้ย ช่างแม่งละเสียไปเถอะ เสียไปแล้วหนึ่งครับงั้นก็เสียคนตามไปเลยทางประตู โอ้ name tag อีกอันนะปึ๊บน่า ไวพอตัวมาจริงด้วยท่านผู้ชม ไม่ พอ เอ็นวิวเอาไปด้วย redstone หินกูทุบเลยอันเนี้ยหมดไปซะพวกมึงอ่ะ เกิดมาก็โลกไปเยอะๆเข้ามาเยอะๆ ตอนนี้กูปลอดภัยไม่เป็นไร กูโอเคดีตรงนี้จำไว้ครับว่ามีขุมทรัพย์เพชรอยู่ครับที่ต้องมาเก็บแต่ว่าไม่เป็นไรครับไม่รีบโอ้ยนี่อยู่นี่เลย อันเนี้ย ไททันเกวียน เอ๊ะตัวนี้ก็แปลกๆมันมีตัว ยังไม่มีเหมือนกันเฮ้ยมันยังมีเหลือว่ะเนี่ย ขี่ควายกระทิงนี้ไม่มีแน่นอน ไม่เอาปรุงยาเนี่ยมีแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรครับวางไปก่อนโอเคอะขิด นะครับจะถามเหตุผลครับ ขิดแปลว่าอะไรท่านผู้ชม ตายแล้วการที่คนไทยเราเติมอะเข้าไปด้านหน้าขิดแปลว่า ไม่ตายนะครับไอ้เฮียนี่ไม่ตาย ลัคนา กูก็ว่าเดี๋ยวเราจะให้มันไปที่นู่นเราจะให้มันไปยังไงในเมื่อเรายังไม่ได้ทำ composer นะครับ สักคนนึงอะใครก็ได้ไอ้เหี้ยออกไปสักคน ออกไป ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เอ้ยอย่าลุมกู เอ้านั่นคือลัคนา นั่นคือลัคนาส่วนคนนี้ลอยบ้านกูนอนไอ้เหี้ยลอยบ้านกูนอนลัคนาเธอจะได้แต่งงานกับอาคิดมองผ้าที่ทำเหี้ยอะไรล่ะเดินเข้าไปสิเอ้ยมึงเนี่ยไม่ต้องมองหน้ากูมันอัปยศมากกูต้องมานั่งเดาตูดวิลเลจเจอร์เพื่อที่จะให้มันขึ้นไปแล้วลัคนา ลัคนาเหยียบข้าวโอ้ลัคนาเมาชื่อแล้ว เมาชื่อ น่ารักมาก <laughs> ทุกวันนี้กูคุยกับวิลเลจเจอร์รู้เรื่องได้ยังไงวะไปวางเตียงเป็น4เตียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ยมันเป็นซอมบี้อ่ะ ไม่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 เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้กูหาวิธีรักษาพวกมึงเองไม่ไม่ไม่และเนี่ยหายังไง อุ้ย feeling sprout นี่กันนะผมต้องหานี่กันโอเค